มาดูผลงานครับ ไปเอาพรมมาเล่น คุณยายเราไปเอาพรมมาเล่นละ เนี่ยมาแล้ว ผมตากไว้นะครับนี่ตากไว้ตรงนี้ ข้างมืด เอาเอาเล่นตามใจเอา เนี่ย ดูกระทำ ดูกระทำ แล้วจะได้อะไรสัก อันนี้ผมผมที่ ผมที่ไว้รับแขกนะครับเวลา เอาเอาผมลอง มีกระโดนแล้วก็มีผมเอา เอาใหญ่เลยทีนี้ได้เล่นแล้วเอาใหญ่เลย เป็นได้ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ไม่รู้ยายแกคึกอะไรนะครับวันนี้ เกิดยังขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่ะเอาอีกเอา ตั้งแต่โซ่ขาดเมื่อวานแล้ววันนี้เอาอีก ไม่ยอม ไม่ยอมเอาอีก โอ้ยโอ้ย โอ้ย เอาเข้าไปเอาเข้าไปปะ พอละมั้ง ให้ไหมนะ ไม่ให้ด้วยไม่ให้ด้วย เออเอานัก ควานอาบน้ำอยู่นะครับ เออ เดี๋ยว ทำไร ยายตกมัน ยายตกมันเหรอ เอ๊ะ ไปเอากล้วยมาให้ก่อนดีกว่า คุณยายตกมัน ไม่ไหวแล้ว คุณยายตกมันครับ เอาเอาเอา ดูทำโอ้ตาย ยายตกมัน เกิดอะไรขึ้น ฮาวฮาวฮาว เอาแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกินอีก เคลียร์อุปกรณ์ก่อนเอาไว้ พังหมดแล้ว โมโหหิวมาก กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ มองมาพุบพับพุบพับเลยไม่รู้ทำอะไรมาดู เตรียมอุปกรณ์อยู่ สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะก่อนเร็วยายสวัสดีเป็นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีสวย อ่ะสวัสดีค่ะ มันยายทำมืน